เรื่องพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ จบด้วยประโยคที่ว่าถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเข้ามาดูที่ช่องผมได้เลยนะครับ ตามมาที่ช่องผมได้เลยนะครับ โอ้โห สวัสดีครับ KJ WINGMAN นะครับ คลิปนี้มีเรื่องจะมาแชร์ให้ฟัง มุกใหม่ของการโปรโมทช่องของตัวเอง จะว่ามุกใหม่มันก็ไม่ใช่หรอก ไอ้วิธีเนี้ยผมเคยเห็นมาสักพักแล้วแหละ แต่ว่าช่วงเนี้ยชักเริ่มเห็นถี่มากขึ้นแล้ว เลยจะมาแชร์ให้ฟัง step ที่หนึ่งในส่วนของคลิปวิดีโอในช่องผมเนี่ยครับ คลิปออกกำลังกายทั่วไปเลยครับ อยู่ดีๆ มันจะมีคอมเมนต์แนวๆแบบนี้มาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะ จะโผล่มาอย่างนี้ทำเยอะไม่ได้แปลว่าดีนะครับงออยู่ดีๆจะโผล่มาแบบอย่างนี้เลยซึ่งผมใช้วิธีนี้ฮะผมยังไม่ตอบกลับอะไรนะ แต่ว่าผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าข้อความหลังจากนี้เนี่ยผมไม่ได้แคปไว้นะ แต่จะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากนี้มันเกิดอะไรขึ้นต่อ ผมจะยังไม่ตอบกลับนะ ข้อความประเภทอย่างเงี้ยคอมเมนต์แบบเนี้ยผมจะทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ แล้วก็จะรอดูว่ามันเป็นไปอย่างที่ผมคาดการไว้ไหม แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ นั่นคือคุณลองนึกดูนะครับว่าในส่วนของคลิปสอนออกกำลังกายของผมเนี่ย ถ้าคนที่เขาเข้ามาดูอ่ะแล้วเขายังไม่มีความรู้อะไรอ่ะเขาก็เปิดดูคลิปของผมปกติใช่ไหมทีนี้เขาก็เข้ามาดูในช่องคอมเมนต์จนมาเจอคอมเมนต์อันเนี้ยที่โดดๆขึ้นมาเนี่ยว่าทำเยอะไม่ได้แปลว่าจะดีนะครับอ่าทีนี้คนที่เข้ามาดูแล้วเขายังไม่มีความรู้อ่ะเขาก็เริ่มสงสัยแล้วเอ๊ะมันไม่ดียังไงวะเขาก็ไปคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์อันเนี้ยที่ว่าทำเยอะไม่ได้แปลว่าจะดีเนี่ยเขาก็จะเริ่มถามไปแล้วว่ามันไม่ดียังไงคะไม่ดียังไงครับเนี่ยเริ่มเข้าทางของคอมเมนต์อันนี้แล้วเรื่องพีคมันอยู่ตรงนี้ครับโอ้ยผมไม่ได้แคปไว้เสียดายมากเลยแต่ไม่เป็นไรเอามาเล่าให้ฟังต่อนี่แหละก็คือหลังจากที่มันมีคนคอมเมนต์ถามต่อว่ามันไม่ดียังไงครับคุณตามทันใช่ไหมต้นทางเนี่ยเขาพิมพ์ไว้ว่าออกเยอะไม่ได้แปลว่าจะดีนะครับแล้วมันก็มีคนถามต่อว่าไม่ดียังไงครับอะไรประมาณนี้ทีนี้แหละเจ้าต้นทางก็พิมพ์ต่อว่ามันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เบอร์แบบโอ้โหล่ายาวมากเลยนะและจบด้วยประโยคที่ว่าถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเข้ามาดูที่ช่องผมได้เลยนะครับตามมาที่ช่องผมได้เลยนะครับโอ้โห กระบวนการคุณแบบ <laughs> คือผมบอกไว้ก่อนนะว่าเจ้าต้นทางคอมเมนต์เนี่ยครับคนที่คอมเมนต์ว่าทำเยอะไม่ได้แปลว่าดีนะครับผมก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ที่เขาเอามาคอมเมนต์แหละปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไรหรอกนะไม่มีรูปโปรไฟล์ไม่มีประวัติไม่มีวิดีโออะไรพวกนี้แต่ว่าข้อความที่เขาพิมพ์ไว้ครับว่าถ้าอยากรู้ติดตามมากกว่านี้ให้ไปดูเขาทางอีกช่องหนึ่งเขาหมายถึงอีกอีกแพลตฟอร์มหนึ่งครับแอปแอปเต่าๆอ่ะนั่นแหละโอ้โห ตบมือให้กระบวนการเขาเลยตบมือให้แบบยกนิ้วให้ด้วยดีไหมเอาเอานิ้วนิ้วโป้งแล้วกันเนาะ สุดท้ายก็ไม่ต้องไปตามหานะครับคอมเมนต์อันนี้เพราะว่าผมบล็อกไปหมดแล้วครับคือเคยทำคลิปบอกไปแล้วก็คือผมไม่สนับสนุนการมาสร้างตัวตนผ่านช่องของคนอื่นนะคือคอมเมนต์ได้ทุกคนก็เข้าไปดูช่องของผมแล้วก็คอมเมนต์แนะนำกันได้อะไรก็ว่าไปแต่ว่าไอการมาแบบอย่างเงี้ยดึงคนติดตามไปช่องของตัวเองอะไรเงี้ยมันมันขายตรงเกินไปบางคนอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับผมก็ไม่ว่ากันนะแต่ว่าทัศนคติของผมผมไม่สนับสนุนนะให้มามาช่วยกันทำอะไรอย่างนี้ดีกว่าให้ไป collab กันอย่างที่ผมเคยทำอะไรเงี้ยโอเคแต่โอ้โหอันนี้แบบอยากติดตามเพิ่มเติมไปติดตามช่องของผมต่อได้ครับโอ้โหอย่างนี้มันก็ hard sell ไปหน่อยเนาะผมไม่สนับสนุนเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ความคิดส่วนบุคคลนะครับผมโอเคก็ลองไปปรับใช้กันดูนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ